สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิงเกตสายแบลนะจ๊ะมาทำเค้กนะคะ โดยไม่ง้อเตาอบกันนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ วัตถุดิบชิ้นแรกก็คือ นม
ร้อนกำลังเดือด
ขนมปังแครกเกอร์นะคะ ช็อกโกแลตนะคะ ฟันโอ
ข้าพเจ้า
นะคะ น้ำมันพืช
คุณศาสตร์
นมข้น
รู้ความ
โอวัลตินนะคะ
เรามีกอ
แป้งข้าวโพด และ
ก็มีแอลกาเซลเลอร์กระสุนไรเฟิล
ผงฟู
ออกเสีย
นะคะ และอันนี้ถั่วกับ
เจ้าลูก
ซอสช็อกโกแลตกับซอสสตรอเบอรี่นะคะ ที่จะเราเราจะมาทำหน้ากัน ดูซิว่าจะออกมา
จาโต้
สวยแค่ไหน แล้วก็มีถ้วยตะไลนะคะ มีน้ำมันพืชอ่า
และพวกนักรบ
นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ชอบดูเลงและก็
นี่นะคะ
คุยกัน
ใส่แครกเกอร์ลงไปนะคะ แล้วก็บดบดบีบีนะคะ
พลางอธิบาย
รวมกับ
ใบ้ของแก
อันนี้
และหมอผีผู้นั้นก็เข้าใจ
ไม่ต้องบดไม่ต้องปั่นแต่อย่างใดนะคะ
ทันใด
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ปืนนั้นแล้วส่งปืนให้ข้าพเจ้ากระซิบว่า
ไม่เออเขาเรียกว่าอะไรอะ
ออกอ้า
โอริโอ
ฉันเข้าใจหน้า
ไม่มีนะคะ ก็เลยใช้อันนี้แทนนะคะ
แต่ทำไมหน้า
ใส่ลงไปเลยหกชิ้นเลยนะคะ
เกิดสีเนี่ยตักเกิดว่าก็
ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เปิดนิยายฟังอยู่นะคะล่องไพรค่ะ
ได้สินาย
<laughs> เสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวแหม่มจะ
ก็
บลัดดี
บดบดนะคะ
เกิลยิ้ม
บดบดบีบี
มีบลัดดี
นะคะ
อีกกี่นิดตักเกิลก็ทน
อ่ะ
อย่างไรก็ดีตลอดเวลา
ให้มันให้มันไอ้นี่เองก็ได้
ไปในรัง
นะคะ ถ้าเรามีเวลา
ซามอราโมเยริโม
แป้งข้าวโพดลงไป
ทันทีที่ขาดเสียงลงบรรดานักรบเหล่านั้นก็หันไปหาหมอผีผู้นั้นยกหอกสั้นใส่หน้าและร้องเป็นเสียงเดียวกันว่า
ใส่ลงไปเลย ใส่ผงฟูลงไปด้วยนิดนึง
โมเยริ ลูโย แม่ไมร่าว่าได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาที่กระท่อมร้าว
ใส่โอวัลตินเพิ่ม นะคะหนึ่งช้อน
แต่ก็ไม่แน่ว่าจะ ประตูคุณคงผิดไปแน่ไมร่า
ใส่นมข้น
ข้าพเจ้าว่าแต่ฉันได้ยินจริงๆคุณสากเสียงมันกิ่งไม้แห้งหัก
หนึ่งช้อน
เสียเมื่อไหร่ล่ะนาย
ช็อกโกแลตนะคะ
กะเหรี่ยงชราร้องตอบ เกิดลงได้แล้วนายโตนายนายอยู่ไหนนายเป็นอะไรหรือเปล่า
เสร็จแล้วละ เสร็จแล้วนะคะก็ เอาถ้วยมานะคะแล้วก็เอา
ฉันบอกได้ทุกอย่างดังเกิลแกไม่เป็นอะไรใช่ไหม บอกไม่ถูกนะนายรู้สึกมันซี่โครงจะหักไปทั้งสองข้าง
น้ำมัน นะคะ เอาน้ำมันมา
แต่ยังหายใจได้ดีเห็นจะไม่เป็นอะไรมั้ง
ทาถ้วย นะคะ อ่า
แล้วคุณลุกขึ้นนั่งอย่างกระทันหัน
เราก็ทาน้ำมันหมดแล้วนะคะ
พลางร้องเรียกข้าพเจ้าเบาๆ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตักแป้งหยอดกันเลย
คุณสากคุณตื่นอยู่หรือเปล่า
นี่เราก็ตัก หยอดใส่ถ้วยของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็เอามานึ่งในกระทะ รอจนกว่า แป้งเค้กของเราจะสุกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกที อ้วนเอาเท่าไร มีอ้วนเอาเท่าไร บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร <laughs> อ้วน อ้วนแน่นอน ราดลงไป นี่เห็นไหมคะ คนตาบอดทำนะคะ ก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าที่ควร หนัดจ้าหนัดจ้า ก็พอทำกินได้นะคะ เนี่ย ถั่วใส่ ขนมเค้กหน้าถั่วนะคะ นี่จ้า นำไปแช่ตู้เย็น ให้หน้ามันเซ็ตตัว เพราะว่าหน้าของเขาเป็นมาจากขนมช็อกโก้ในโลตัส อุ้ยเลอะ อยากบอกว่าเลอะเทอะมาก ไป เอาไปแช่กัน ยังร้อนๆอยู่เลยอะทุกคน แช่ไปมันจะเป็นไรไหม ไป เอาไปแช่กันค่ะ